ก็หลังจากเราใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นไป เอ่อเดือนกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ไปดูถุงถุงดูดฝุ่นที่ผมเพิ่งถอดออกไปนะ ก็ผมจะดูดอยู่ช่วงเช้าครับ รอบหนึ่งแล้วก็ช่วง ก่อนห้าโมงเย็นรอบหนึ่งนะครับ ก่อนเข้าบ้าน ก็เดือนกว่าครับ อันนี้ก็คือสภาพถุงนะ นี่ผมชำแหละละ ดูสภาพ ขนน้องอ้วนทั้งนั้นเลยนะ เอ๊ะ สุดๆอะ เยอะไหมสำหรับคนมีสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่สัตว์เลี้ยงของเรา อยู่นู่นนะครับอ้วน มาดูผลงานตัวเองสิ ไหนดูผลงานตัวเองสิเนี่ยดูดิขนใครอะลูก ขนใครครับขนตัวเองเปล่า ใช่ไหม ใช่ขนหนูหรือเปล่า ขนหนูหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม ขนหนูเหรอ ใช่เปล่า ก็นะครับ ควรมีจริงๆ